สวัสดีครับ พบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้มาดูเรื่องของเลเวลหรือว่าระดับ ฝีมือการขายกับ ประสบการณ์กันบ้างนะครับ ระดับหรือว่าเรื่องของ mindset อะไรก็ทุกๆอย่างเลยนะครับ skill เซลล์อย่างเงี้ยมันวัดกันตรงไหนนะว่าระดับของแต่ละคนเนี่ย สูงหรือเก่งหรือว่าเหนือเนี่ยอย่างไรนะเอาแบบเป็นเกณฑ์ของ บริษัทระดับโลกแล้วกันนะครับ คือการขายเนี่ยคุณต้องยอมรับว่ามันก็ขายกันหมดนั่นแหละทุกอย่างบนโลกเนี้ยมีสินค้าอะไรมันขายได้หมดนะครับ ประเภทของธุรกิจที่มีการขายเนี่ยก็เยอะมากนะครับอยู่ที่ความชอบด้วยอยู่ที่ความสามารถหรือว่าเรซูเม่ของเราเนี่ยที่จะถูกคัดเลือกนะ ผมอยากให้คุณมองอย่างนี้คือถ้าเราเนี่ยยังจำเป็นที่จะต้องทำงานองค์กรใหญ่ นะครับ องค์กรหรือว่าบริษัทนะที่มีการขายเราอยากจะมีรายได้นะครับกับบริษัทกลุ่มนี้เนี่ย คุณต้องรู้ตัวอยู่แล้วอะครับว่าเกณฑ์ที่เขาจะพิจารณาเนี่ยมันก็คือพวกความสามารถประสบการณ์ต่างๆอยู่แล้วล่ะ ก็เลยจะบอกว่าระดับของเซลล์เนี่ยมันวัดกันตรงไหนนะครับคุณถึงจะได้มีโอกาสที่จะ ไปจับดีลใหญ่ๆอย่างเงี้ยหรือว่ามีมุมมองในเรื่องการขายโดยเฉพาะการขายแบบ B2B นะมากขึ้นนะครับ คืออย่างการขาย B2C เนี่ย เอาปัจจัยแรกเลยที่เริ่มต้นแล้วเห็นชัดมากนะครับ ตัวที่วัดระดับเซลล์ได้เลยนะว่าคนเนี้ยขายของยากๆเก่งไหมหรือว่าขายอะไรซับซ้อนได้ไหมอ่ะ มันก็คือสินค้าหรือธุรกิจที่ทำอยู่นั่นเองนะครับ ถูกไหมคือถ้าสินค้าเนี่ยมันเป็นสินค้าง่ายๆเป็นสินค้าที่แบบ ขายตัวมันเองได้อะหรือว่าราคามันเข้าถึงง่ายมันไม่ได้แพงหรือว่า อาจจะเป็นปัจจัยสี่อย่างเงี้ยของกินเสื้อผ้าอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถที่แบบ จบ MBA เมืองนอกอะไรขนาดนั้นก็ได้คืออันนี้ในมุมของการแบบจ้างหรือว่าคุณ จะต้องเรียนไหมนะคือคุณไม่ต้องไปเรียนนอกเรียนโทอะไรเงี้ยหรอกมันเสียเวลานะครับขายได้เลยนะ ซึ่งตัวสินค้าเนี่ยก็จะพอไม่ซับซ้อนเนี่ยมันก็จะเน้น speed เนาะเน้นเรื่องของการวัดตัวเลขไปเลยว่าขายได้เยอะได้น้อยขายได้เร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของตัว ราคาอย่างเงี้ยเป็นปัจจัยที่คุมเรื่องการขายได้ นะครับเพราะฉะนั้นการขายกลุ่มนี้ ความซับซ้อนมันก็จะไม่มากนะแต่สังเกตไหมเรื่องของผลตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับการขายสินค้าแบบ B2C ที่มันเป็นของชิ้นใหญ่กว่าแล้วซับซ้อนหรือขายยากกว่าเนี่ย อย่างการขายรถก็ต้องดูด้วยนะครับรถบางรุ่นเนี่ย รถเนี่ยแน่ๆแหละเซลล์ต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องรถยนต์เนี่ยก็ต้องไปเรียนเห็นไหมระดับมันก็จะแบบขยับขึ้นมาแล้วแล้วรถมันเป็นสินค้าที่แบบหลักแสนหลักล้านอ่ะยิ่งไอ้รถแพงๆเนี่ยมันก็ยิ่งต้องใช้เวลานะครับหรือว่า ใช้ฝีมือมากขึ้นนะครับ ตัวสินค้าเนี่ยแหละคือตัวที่บ่งบอกว่าระดับของเซลล์เนี่ยมันจะเพิ่มหรือลดหรือว่ามันต้องการความสามารถแค่ไหนนะครับ ยิ่งถ้าเป็นงานองค์กรเนี่ยเท่าที่ผมคลุกคลีเยอะสุดตั้งแต่สมัยเป็นเซลล์ก็คือพวก IT เนี่ย IT ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เป็นหนึ่งในแล้วกันนะหนึ่งในธุรกิจที่ซับซ้อนนะครับมีเรื่อง ผู้เกี่ยวข้องเยอะมากพวกวิศวกรคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย พวกแบบบริษัทฝรั่งบ้างพวกบริษัทรับเหมาใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วปัจจัยต่อมานี่เองนะครับก็คือลูกค้านั่นเองนะครับลูกค้าเนี่ยมันก็จะต้องเป็นแบบ พวกแบบ IT อ่ะเด็กคอมพิวเตอร์แล้วเลเวลมันก็ตั้งแต่ผู้จัดการยันแบบเขาเรียก C level อย่างเงี้ย C level เนี่ยมันคืออะไรที่ทำให้คุณเนี่ยจะถูกวัดระดับ นะครับเพิ่มขึ้นในวงการของคุณนะ การขายเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องดีลกับคนมันก็เหมือน B2C อ่ะ เช่นคุณเน้นขายแต่คนรวยเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงใช่ไหมการให้บริการหรือว่า เรื่องการพูดจาการความรู้อย่างเงี้ยมันก็จะต้องแบบ เชี่ยวชาญพอสมควรเลยนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณขายกลุ่มเนี้ย คุณก็จำเป็นต้องฝึกตัวเองนะครับให้แบบรับมือกับลูกค้ากลุ่มนี้ได้เห็นไหม หรือว่าการแต่งกายการบุคลิกท่าทางเนี่ยมันก็ต้องดูดีนะครับเพราะว่าคุณกำลังรับ VIP customer อย่างนี้นะครับ โอเคพอเป็นเรื่องตัวธุรกิจเรียบร้อยแล้วตัวเรื่องลูกค้านะครับต่อมาเนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบ เรา เห็นเลยครับอย่างองค์กรนะถ้าเป็น B2B เนี่ยเราเลือกดีลกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะ แน่นอนครับบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยมีเงินใช่นะครับธุรกิจเขาใหญ่โตมาก แต่อย่างที่บอกครับเขาก็คงไม่ได้แบบ ให้เราเนี่ย คือเลือกเราอยู่คนเดียว หรือเขามีตัวเลือกเยอะในตลาด การต่อสู้คู่แข่งนั่นเองครับนะเพราะว่าลูกค้าใหญ่เนี่ยเขาก็จำเป็นต้อง มีตัวเลือกเยอะนะครับแล้วก็มีแต่คนเข้าหาว่างั้นเถอะนะ พอมีแต่คนเข้าหาเนี่ย แน่นอนครับมันก็ต้องวัดทั้งหมดเลย วัดฝีมือยังไม่พอบางทีต้องวัดเรื่องผลประโยชน์ด้วยนะ เรื่องราคาอะไรมันก็ต้องได้อะใช่ไหมครับเพราะว่าเจ้าอื่นเขาก็ต้อง อยากเป็นผู้ชนะเหมือนกันบางทีมันเก่งเหมือนกันอ่ะ ก็อาจจะเอาราคาว่านะครับราคายังไม่พอครับความสัมพันธ์อีก เช่นแบบลูกค้าสนิทกับเจ้านี้มากแต่ไม่รู้จักเราเนี่ยเราก็เสียเปรียบแน่ๆจะเห็นภาพว่าเฮ้ย ไอเรื่องการขายแบบ B2B เนี่ยกลุ่มลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวลูกค้าเองอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ วัดระดับคุณได้ครับว่าคุณจะไประดับสูงได้ไหมนะครับ3เนี่ยก็คือเรื่องความสามารถเรื่องภาษานะ คือการขายเนี่ยยอมรับว่านักขายที่ออก ตลาดต่างประเทศหรือระดับโลกได้หรือว่าภูมิภาคก็ได้นะครับ ถือว่าได้ประสบการณ์ในการขายแบบข้ามวัฒนธรรมนะ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะถ้าใครแบบได้ตรงเนี้ยเพราะว่าเรื่องของลูกค้าที่เป็นกลุ่มต่างชาติอ่ะ จะเป็นแค่อาณาเขตไม่กี่คนนะครับที่แบบไปถึงตรงนั้นได้อ่ะแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบบินเดี่ยวแล้วน่าสนใจจริงอ่ะตัวบริษัทคุณธุรกิจก็ต้องน่าสนใจนะครับไหม ธุรกิจบริษัทคุณมันต้องแบบ เฮ้ยมันต้องมีประโยชน์กับคนต่างชาติอ่ะ อันนี้คือมันดีอยู่แล้วคือการออกไปเจอพวกชาวต่างชาตินะครับแล้วก็แบบไปขายกลุ่มนั้นเนี่ย นะมันคือการหาโอกาสการขายใหม่ๆเพราะงั้นนักขายที่มีทักษะหรือความสามารถด้านภาษาเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวนักขายเองอ่ะมีโอกาสนะครับในการแบบ ขายต่างประเทศแต่อย่างที่บอกครับมันก็ต้องไล่ดูตัวของสินค้าด้วยเนาะแล้วก็ ตัวประสบการณ์นะ ต่อมาอย่างที่4เนี่ยก็คือวุฒินั่นเองนะครับ วุฒิเซลล์อ่ะใครว่าไม่สำคัญนะคืออย่างที่บอกถ้าเกิดขึ้นระดับแบบระดับสูงขึ้นไปอ่ะ วุฒิเนี่ยมันก็สร้างโอกาสนะครับในเรื่องของ connection อยู่แล้วแหละ แล้วก็ความรู้ในสิ่งที่ตัวเองขายนะครับ หรือแม้กระทั่งว่างานสายงานบริหารอย่างเงี้ยวุฒิที่แบบเซลล์ควรจะไปเรียนนะผมก็คิดว่าเป็น MBA นี่แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่อง business นะครับเซลล์มันเป็นแค่นะ ถ้าในมุม business ภาพใหญ่เซลล์เป็นแค่ส่วนหนึ่ง คือเซลล์อ่ะใช่แหละจบนะครับอันนี้ป.โทผมเนี่ยมหาลัยเมืองนอกเขาสอนมาเขาก็เริ่มให้ความสำคัญแล้วล่ะเซลล์แต่จะเห็นว่ามันมีเรื่อง marketing นะเรื่อง finance เรื่องบัญชีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องการจัดการคนเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่แบบ เซลล์ควรจะมีองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ย แบบหรือก็คือง่ายๆก็คือรู้3อันเนี้ยหมด นะครับ 3-4 อันที่ผมพูดเมื่อกี้มันจะทำให้การขายอ่ะแล้วการเข้าถึงหรือการบริหารทีมอย่างเงี้ยบริหารคนเนี่ยเขาเรียกมันครบเครื่องนะครับมันครบเครื่องมันก็ทำให้การขายมันประสบความสำเร็จง่ายนะครับแล้วมันได้ connection นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องวุฒิการศึกษาเนี่ยถือว่า เป็นอะไรที่อัปเกรดตัวเราได้อีกนะครับ อย่างที่5ครับคือต้นสังกัดเรานั่นเองนะครับ คือไม่ต้องบอกก็รู้เนาะมันก็ชัดอยู่แล้วอะ คุณไปเป็นเซลล์บริษัท SCG ปตท.อย่างเงี้ยคุณก็คงหลับหูหลับตาเนี่ยก็รู้แล้วเฮ้ยกูขายแบบน้ำมันเว้ย กูขายวัสดุก่อสร้างทั้งประเทศอ่ะใช่ไหม คุณอยู่ Google อย่างเงี้ย Google นะเฮ้ย Google ขายอะไรอ่ะโห solution อะไรมันคงไม่ใช่แค่ Search Engine หรอก มีอะไรตั้งเยอะ Google Amazon อะไรอ่ะบริษัท IT ใหญ่ๆอ่ะ ที่มันอยู่ใน Forbes 100อ่ะ Forbes ก็คือบริษัทชอบจัดอันดับเนี่ยอันนี้มันชอบจัดอันดับบริษัทรวยๆ คุณไปทำอะไรแบบเนี้ยแน่นอนว่าลูกค้าที่คุณดีลด้วย มันก็ต้องเป็นขาใหญ่ในวงการนะครับ เลเวลคุณมันก็จะขึ้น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 ผลตอบแทนก็คือรายได้นะครับ รายได้หรือก็เรื่องของ ความ connection ต่างๆนะแต่อย่างที่บอกพอมันซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันมีความยากในตัวมันอยู่แล้วนะครับตัวเนี้ยมันก็คือความท้าทายอย่างหนึ่ง นะที่คุณต้องฝ่าไปให้ได้ นะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของตัว ลูกค้าเราพูดไปแล้วเนาะตัวลูกค้าตัวบริษัทเรานะ อย่างต่อมาสุดท้ายแล้วครับ ดีลครับผม deal size นะครับ deal size เนี่ยวัดอะไรได้เยอะเหมือนกันนะ วัดความยากได้ค่อนข้างแบบ เห็นภาพเลยครับ deal size ก็คือปกติคุณขายเนี่ย คุณขายของหลักร้อยเนี่ยมันก็หลักร้อยอ่ะ ถูกไหม ขายออนไลน์ขายอะไรเนี่ย ขายได้เลยนะครับมีคนซื้อแน่ ขายหลักพันน่ะยังพอได้หลักหมื่นก็ยังไม่แย่นะครับพอเริ่มหลักแสนเนี่ยเป็นไงเฮ้ยเริ่ม stun ละหลักล้านไม่ต้องพูดถึงครับ คุณขายที่ดินหลักล้านเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถูกไหมกว่า A กับ B มาเจอกันเนี่ย แล้วถ้าเป็นหลัก10 ล้านน่ะ เห็นปะ เห็นภาพยัง100 ล้านโอ้คือ deal size เนี่ยเป็นตัวบอกที่แบบดัชนีตัวเลขชัดเจนมากอะว่าแบบโหคุณต้องทุ่มเทคุณต้องพยายามขนาดไหนอะหรือคุณต้องเจอลูกค้าที่มีปัญญาซื้อเนี่ยต้องแบบ รวยแค่ไหนอะใช่ไหมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความยากขึ้นมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผม อยากให้คุณพิจารณาพวกนี้นะอันนี้คอนเทนต์ถ้าใครเนี่ยอยากเป็นแบบเลเวลสูงมากๆอ่ะอยากเป็นเซลล์ที่แบบ เขาเรียกว่าไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดนะครับ ก็ต้องไล่ไปตามนี้แหละนะครับ หาบริษัทนะครับหาสินค้าสินค้าเป็นเทรนด์ที่แบบติดตลาดอย่างเงี้ยบริษัทที่แบบ เฮ้ย พาเราทะยานฟ้าได้อะบริษัทใหญ่เนี่ยลูกค้าก็ดีอยู่แล้วครับลูกค้าก็เป็นผู้บริษัทใหญ่ ลูกค้าดีอ่ะมีอะไรอีกอ่ะมีได้ทำดีลใหญ่นะครับเจอ C level มีตังไปเรียนปริญญาโทอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบคุณต้อง ไปให้ถึงนะครับคือมันต้องคว้ามาให้ได้อ่ะพวกนี้แหละอันนี้สิ่งที่ต่างกันนะอย่าไปยืนอย่าไปพอใจกับจุดเดิมนะครับถ้าใครอยากขึ้นระดับสูงก็ลองเอาไปทำตามนี้ดูนะ สรุปครับก็จบกันไปนะคอนเทนต์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ